สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hello my friend ค่ะ สวัสดีทุกคนจ้าทักทายนะคะ วันนี้ได้เวลามาเปิดกระเป๋านะคะว่า คุณลุงอูเวอร์เอาอะไรมาฝากบ้าง เอาอะไรมานะคะ ทุกคนมาแกะของด้วยกันจ้ะทุกคนดูในลังนี้ว่ามีอะไรนะคะ ทุกคนเนาะโอ้โห <laughs> Look at that ป้าป่า Danke schön ทุกคนดูนะคะ นี่ของชอบเลยคุณลุงหอบมาฝากของโปรด ของมาดาม Brunner นะจ๊ะ ของ fonnie นะจ๊ะ นี่จ้า โอ้ Papa จะ Pflaumen นะ Papa
Ja.
ทุกคน Pflaumen หรือว่าลูกพลัมนะจ๊ะหนึ่งตะกร้านะจ๊ะทุกคน Und บลูเบอร์รี่หรือว่า Blaubeer วะทุก
Ja.
Blaubeer หนึ่งแพ็คค่ะทุกคน โอเค ว้าว super อะทุกคนคุณลุงหอบอะไรมาเดี๋ยวดูกันนะคะ เดี๋ยววางบนโต๊ะนี้นะ Wie viel alle wie viel Kilo Papa
Einundzwanzig.
อ๋อโอเคหนึ่งนะคะ ปูเปียหนึ่งนะจ๊ะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดกิโลนะคะ กระเป๋าของคุณลุงน้ำหนักไม่เกินนะคะ นี่ก็ gummy นะคะ ทุกคน gummy ค่ะ แล้วก็ โอ้ Käse Camembert Käse นี่ทุกคนสองกล่องนะจ๊ะให้คุณลุงคุณลุงเอาไปใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ Und dies was dies denn อ่าชีสอ่า
Für Ofen, ja.
ดีนะคะ ชีสสำหรับ Ofen เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะเดี๋ยวอบร้อนๆแล้วก็ทานกับขนมปังนะคะ Und Raclette Käse โอ้ นี่ค่ะ Das ist lecker อุ้ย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  Und den Wurst ของป๊าป๊าแล้วก็ hier Zucker Zucker แบบว่าหวานแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ โอเค Essen fertig und dann weiter Was ist das โอ้ก็เอามาฝากเพื่อนด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นขนมเป็นอะไรนะคะ Das ist Kuchen นะดู
Stollen, Stollen.
Stollen Stollen นะคะ ทุกคน
Weihnachtskuchen, ja.
สำหรับคริสต์มาสนะ เอามาฝากเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนก็คือคุณมาเทียสนั่นเองจ้ะทุกคนนี่หนึ่งสองสามสี่โอ้โห
Der Große ist für uns.
เทอู้อู้ก็มี <laughs> อันนี้อะไรคะป๊าป๊า Reis
Spa mal Spanisch, ja. Spanisch essen, Paella, ja.
อ๋อ ข้าวของของสเปนค่ะทุกคนค่ะ คุณลุงเอามา ด้วยนะคะ
Mit Seafood, ja.
คุกกี้โอ้โห อันนี้ อันนี้ Spätlapper oder oder Schinken
Schinken, super, ja.
อ่า Schinken Schinken สำหรับคุณลุงนี่ทานเป็นอาหารเช้าโอ้อันนี้ groß für uns นะ
Ist für uns beide, ja.
อ๋อ อันนี้สำหรับเราในนี่คะคริสต์มาสนะ
Aus Thüringen.
เอา Thüringen จาก Thüringen โอ้ ว้าว super Papa
Ja.
Gut und dann hier โอ้ นี่ทุกคน <laughs> ลูกนี้ก็ซื้อมานะคะ ทุกคนเขาเรียกลูกอะไรนะคะที่ฉันลืมเนี่ยเนี่ยนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่นะคะ แล้วก็เป็นพวกซอส อันนี้ก็เป็น Schinken นี่ค่ะ ทุกคนคุณลุงชอบทานนะคะ เอามาทำอาหารฝรั่งนะคะ ทุกคน ซอสต่างๆค่ะ อันนี้ซอสสำเร็จรูปนะคะสำหรับทำอาหารนะคะ ทุกคน So this is fertig zweite โอเค
Okay.
โห noch mehr
Da ist noch eine Hose.
noch mehr โอ้ my god Was noch Papier ทุกคนกระดาษทิชชู่คุณลุงก็เอามานะคะ แล้วก็อะไรอีก
Wichtig.
โอ้โห ขนมเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ ทุกคนเทโอ้ my god อันนี้สำหรับป๊าป๊าund มาเทียสนะ นี่
Ja, Papa und Matthias, ja.
นี่คุณลุงกับเพื่อนมาเทียสก็จะดื่มกันนะคะ Jägermeister นั่นเองค่ะทุกคน <laughs> Original aus von wo Frankfurt wa?
Ja, Deutschland, ja, überall.
Ah, in Deutschland. Ah, das ist Brot. Das ist uh, Salami. Ah, Französisch, okay.
Französischer, ja.
Mm. Oh, Tee. Wie viel Tee hat Papa? สองสาม
Für Mama Rooibos.
โอ้
Pfirsich.
Tee Tee อันนี้สำหรับ Diät นะคะทุกคน เป็น Tee สำหรับลดพุงนะคะ อันนี้นะคะ โอ้โห มากเลยป้าป้ามากมากเลย
Mhm.
โอ้ดี Schokolade Schokolade
Ja.
Cookie <laughs> Und dies was ist denn?
Ja. So wie Nutella, ja.
Ah, Nutella, gut für Kinder. Oh, okay, die Kinder kommen.
Nur ohne, ohne Glas, ja. Nicht so schwer, weißt du?
So.
Auch für Mama wieder, ja.
Ah, Nuss, Walnuss oder
Mhm. Walnuss, ja.
โอ้ Walnuss ทุกคนวอลนัทนะคะ คุณลุงเอามาฝากดิฉันนะคะ เพราะว่าดิฉันชอบทานนะคะ โอ้ อันนี้ก็มี <laughs> für Kinder
Mhm.
อ่า diese ของ Papa
Ist für Papa, den lasse ich hier, ja.
โอเค diese und die Schokolade โอเค Schokolade
Mhm.
und und Nuss
Mandeln, Mandeln, ja.
Mandeln อื
Schon, schon klein gemacht, ja.
ม ทุกคน Mandeln อันนี้แบบว่าแบบบดมาแล้วค่ะ ทุกคน ถั่วนั่นเองค่ะ ทุกคนอัลมอนด์นะเองอ่าอัลมอนด์โอเค
Almond, ja. Schon fertig, ja.
โอ้ Nivea für Mami
Für Mama, ja. Nur das Beste, ja.
เอา noch Nivea für Mami เอา noch für Mami
Für die Nacht, ja.
Und das ist was ist
Ist Geschenk von Oma, ja.
อ่า Geschenk อ่าอันนี้ของขวัญจาก
Zum Geburtstag.
Oma นะคะ ฝากมาให้สำหรับวันเกิดดิฉันนะคะ Dankeschön Oma Danke vielmal <laughs> อ่า
Muss, muss andersrum drehen.
that is
Vitamine.
Calcium Calcium นะ oder อ่าวิตามินซีโอเคสองสองโอเค
Vitamin C, ja.
วิตามินซีสอง Noch mehr คุก Oder ja ขนมขนมนะ
Ja, ja.
คะ
Lecker, ja.
Schokolade อา Zucker นะ diese
Für Peter mitgebracht, ja.
อ่าฮะโอเค für Peter โอเค zweimal นะ
Mhm. Mhm.
อ่า Marzipan
Marzipan für,
für
für Matthias.
มาเทียสโอเคนี่ของมาเทียสนะคะ มาฝากมาเทียส Marzipan ก็คือเป็นขนมอ่าเล็กๆอย่างนะ
Zwei Stück, ja.
อ่าสำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะทุกคนเหมือนเหมือนน่ะขนมลูกชุบนะคะ ทุกคนแต่ใช้อัลมอนด์ทำนะ โอ้ Kürbis
Kerne, Kürbiskerne, ja.
โอ้ noch Salami โอ้
Mhm.
das ist auch Thüringen Schokolade noch
Äh,
ah die zweimal das für Matthias โอ เค
ah, genau.
Nuss Mix อ่า
Mit.
Danke Papa Nuss นะคะถั่วต่างๆสำหรับคุณแม่นั่นเองนะคะสำหรับหมาม่านะคะ Danke
Ja, schmeckt gut.
อันนี้กูวิตามินนะคะ โปรตีน und hier โอ้ was noch
Oh, noch ein bisschen Schokolade, ja.
ช็อกโกแลตนิดหน่อย
<laughs>
<laughs> ฮัลโหล
Ja, viel, viele Kinder, ja.
โอเคโอ้ no ช็อกโกแลตนิดหน่อย
Ja, was denn?
<laughs> Was noch? Ah, die Eier für Kinder.
Ja,
Oh ja, ich schon weiß du musst du nicht im Kühlschrank. อู้ทุกคนไข่ไข่ไข่
ja.
ไข่
Mit Spaß, ja.
โอเค Papa Kühlschrank Ja, วะ Gleichen fragt was gibt นี่
Später.
โอ้แล้วก็กาแฟของคุณลุง โอเคค่ะ มาแกะของให้ดูนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดที่คุณลุงเอามานะคะ ทุกคนก็มีเด็กให้เด็ก ๆ นะคะ พวกช็อกโกแลตพวกอะไรนะคะ โอเคจ้า วันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย เช้าเช้า